เจ็ด สุดยอดผลไม้ที่ช่วยลดไขมันในเลือดอย่างได้ผล หนึ่ง อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นแหล่งรวมไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว อีกทั้งยังมีวิตามินและไฟเบอร์ จึงทำให้ร่างกายของผู้ที่รับประทานในปริมาณที่พอดี สามารถขัดขวางระบบการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกาย ส่งผลให้คอเลสเตอรอลไม่สามารถเพิ่มขึ้นในระดับที่สูง ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ สอง ทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุมากมายที่จำเป็นต่อร่างกาย การรับประทานทับทิมจะช่วยลดไขมันในเลือด ป้องกันการอุดตันในหลอดเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ สาม เสาวรส เสาวรสเป็นผลไม้ที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลต่ำ แต่มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี โพแทสเซียม และไฟเบอร์อยู่สูงมาก จึงช่วยลดคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากหลอดเลือดได้ ที่สำคัญยังอาจช่วยลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเพิ่มเติมได้อีกด้วย สี่ มะพร้าว การดื่มน้ำมะพร้าวจะช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีได้ จึงทำให้ดีต่อหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังช่วยป้องกันการก่อตัวของลิ่มเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้ ห้า แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด จึงทำให้ลดภาวะไขมันในเลือดสูง ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ หก ส้มโอ ส้มโอมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านมะเร็งได้ นอกจากนี้ ส้มโอยังมีสรรพคุณในการลดไขมันได้อีกด้วย เนื่องจากมีเอนไซม์ในการช่วยเผาผลาญไขมัน ส้มโอจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยลดไขมันและลดความอ้วนได้ดี เจ็ด มะละกอ มะละกอมีเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยย่อยสลายโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันได้ดี รวมถึงสารแคโรทีนอยด์ในมะละกอนั้น ยังช่วยลดปริมาณไขมันในเลือดลงได้อีกด้วย และเนื่องจากมะละกอถือเป็นผลไม้ที่มีไขมันต่ำและไฟเบอร์สูง การกินมะละกอบ่อยๆ เป็นการช่วยระบายและลดน้ำหนักได้อีกทางหนึ่ง